นี่ครับก็มุมนี้นะครับเป็นอีกมุมทีเด็ดนะครับของร้านลุงเจนะครับ Transformer
ข้างบนก็จะเป็น
ครับ
อ่ารุ่นการ์ตูนโบราณที่เรา
ครับ
เคยดู
เวอร์ชันแรก
เวอร์ชันแรกเลยเราจะเรียกว่า
อืม
Generation วัน ชื่อย่อคือ จีวัน
อ๋อ
ร่างแท้ๆของพวกนี้จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
นะครับ Optimus ก็จะเป็นอย่างนั้น
อ๋ออันนี้คือทรงแบบเมื่อสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสมัยก่อนจะเป็นอย่างนี้แล้วแล้วตอนหลังก็เป็นภาคหนังเขาจะจะดีไซน์ใหม่ออกมา
ตอนรุ่นแรกๆเลย ครับอ๋อ
แต่ร่างแท้ๆของพวกนี้เนี่ย Starscream ไอ้เจ้า เอ็ม ยี่สิบสอง Raptor ในหนังก็จะเป็นตัวนี้
เออ ใช่ตอนนั้นยังเป็นการ์ตูนอยู่
ใช่ถ้าเป็นการ์ตูนจะเป็นตัวนี้
อันนี้เป็นเป็นงานของญี่อเมริญี่ปุ่นหรืออเมริกาครับพี่ พวก
ถ้าเป็น Master มันอ่า Transformer จะมีสองสองสองประเทศเลย
ครับ
ทั้ง Hasbro และอเม Hasbro เป็นอเมริกาแล้วก็โทมี่ทาการ่าเป็นญี่ปุ่น
ครับ
อ่า
อ๋อ
จะมีทั้งสองประเทศ
ครับครับ หมายถึงงานเก่าอะนะพี่
ก็ ถ้างานเก่าก็มีทั้งทั้งคู่เลยครับใช่เพราะว่ามันมีปัญหาก็คือสองประเทศนี้มันเริ่มแย่ง
เอาทั้งสองเหมือนกันใช่ไหม ครับ
อ่าแย่งการกำเนิดว่าประเทศไหนเป็นใครได้ คือจริงๆเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย เขียนเนื้อเรื่องหรืออะไรเสร็จมีช่วงหนึ่ง
ครับ
ให้ทางอเมริกาไปฉายหรืออะไร
ครับ
แต่คุยกันไม่เคลียร์หรือไงสรุปก็เกิดการฟ้องร้องในตัวสินค้าของ
อ๋อ อ๋อ
Transformer ว่า
อืม
ประเทศผมญี่ปุ่นผมเป็นต้นกำเนิดนะ
ครับ
จนเกิดเป็นคดีความ แล้วสุดท้ายการฟ้องร้อง
อืม ครับ
Hasbro ฝั่งอเมริกาชนะ ญี่ปุ่นจะได้ขายแค่ในประเทศของเขาแค่นั้นเอง
อืม
ในในตู้นี้พี่ปอรู้ว่าอันไหนน่าดูถ้าผมเดินผมสามตู้นี้สามชั้นนี้นะ
ครับ อ่า
ผมกล้าบอกเลยว่านี่แนะนำลายเส้นการ์ตูน
อันนั้นจะเป็นสีเขาเรียก
เนาะ
cel shade
นี่นี่นี่
เออโคตรสวยเลยอ่ะ
จะเหมือนมีมิติออกมา
เออเนาะ
อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นหุ่นจากการ์ตูนดึงการ์ตูนออกมา
เมื่อผ่านกล้อง ใช่ครับ
นี่นี่นี่ มาทำเองหรือว่าทำมาแล้วพี่
เดี๋ยวนี้เขาทำมาให้เลยครับแต่เป็นของจีนครับจีนเขาทำสีให้เลย
โอ้ เจชอบตัวไหนที่สุดครับในเรื่อง Transformer
จริงๆ Transformer ผมชอบ Soundwave แต่เป็นร่างไอ้ที่เป็นเทปอะครับ
เทปที่แปลเป็นหมา
อืม
อ่าใช่ที่มีหมาเด้งออกมาครับแต่ผมจะชอบร่างเป็นร่างเก่ามันจะอยู่ข้างหลัง
ครับ
ผมชอบเป็นตัวเป็นเทปมากกว่าถ้าเป็นในหนังก็ล่าตัวร่างภาคสามจะเป็นเบนซ์
ครับ
ก็เป็นตัวนี้
อืม
แต่ตัวนี้ผมเฉยๆผมชอบเป็นตัวเป็นซาวเบลมากกว่า
ครับครับ
นี้เพิ่งมาเป็นงานจีนนะครับ เดี๋ยวจะรวมเนี่ยสามตัวเนี้ยมันรวมกันเป็นไอไอเดวัสเตเตอร์ที่ตัวใหญ่ๆเพราะตอนนี้เพิ่งออกมาแค่สาม
อ๋อ อ๋อ
ตอนตอนนี้สงสัยแล้ว เป็นเหมือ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 นเมื่อกี้หรือเปล่าเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า
คือจริงๆชื่อมันไม่ชื่อ
เออ
เออ
รถมันมักนะครับ
เออเออทำไมมันชื่อเหมือนกันเลย
เออ
ชื่อเหมือนกันครับ
อันนี้น่าจะโดนลิขสิทธิ์รถเขาเลยแก้เป็นมาส
โอ้
อ๋อ
เป็นมาส ถ้าชื่อรถจริงๆน่าจะเป็นมาร์คหรือมาร์คอะไรสักอย่าง
ครับ
รถของอเมริกา
นี่ตู้ตู้นี้ก็คลาสสิกที่อยู่เลย
อืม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 
อืม นี่นี่งานเก่าป่ะพี่
ตัวนี้เป็นงานใหม่นะครับ
เป็นอะไรอ่ะพี่
ตัวนี้จะเป็นฐานทัพ ฐานยิงปล่อย
อ๋อ
จรวด ชื่อโอเมก้าศูนย์
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทำมาหลายค่าย
ครับ
มีของค่ายของจีนทั้งนั้นครับ
อ๋อ
ของแท้จะตัวนี้เดียวตัวเล็กงานเก่าหมดเลย
ครับ อ่าครับก็วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับของเล่น Transformer นะครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจและชื่นชอบอยากจะสะสมของเล่นพวกนี้นะครับก็แวะมาชมได้ที่ร้านลุงเจนะครับผมที่ไหนนะครับพี่
พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นหกครับผม
ครับโอเคครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ